แม่จัดให้ครับนะครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องแม่จัดให้นะครับ วันนี้เรามาส่งท้ายสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กับกอล์ฟขี้มึนตัวนี้นะครับทุกคนวันนี้เราก็มานอนแช่อ่างกับคือแบบปีนี้เป็นปีโควิดนะครับ ทุกคนไม่สามารถที่จะไปเล่นน้ำที่ไหนได้นะครับ เราก็เล่นกันอยู่บ้านสองคนนะทุกคน แล้ววันนี้ก๊อฟจะมา
เนี่ยขันขันขัน
เล่นน้ำโชว์ในการที่เล่นน้ำที่แบบกวนตีนกวนตีนนะทุกคน
เอายัง
เอาได้เลยครับ
ใส่หน้า
ตัวอะไรทำอย่างนั้น
ตึ๊ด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 
ตัวอะไรทำอย่างนั้น โอ้ยมันเหมือนอะไรวะ
อันนี้ก็เมาน้ำนะครับทุกคนอากาศก็ เออ เป็นไงครับทุกคนก็ก็ให้เพื่อนๆก็บอกบอกเพื่อนๆ ฝากบอกเพื่อนๆให้อยู่บ้าน ต้านโควิดกันนะเร็ว
อยู่บ้านต้านโควิดกันนะ
ก็อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันแล้วทุกคนให้นอนก็วันหยุดก็ไม่ต้องไปตามห้างสรรพสินค้านะครับให้หยุดอยู่บ้านกันนะครับเพื่อว่าเราจะได้
แล้วก็ดูโทรศัพท์ชิวๆครับ
นอนดูโทรศัพท์ช่อง YouTube ของช่องก๊อฟรีวิวนะครับ
ดูให้ตาบอดไปเลย
ก๊อฟมีกี่ช่องครับ
สอง
ช่องแม่จัดให้กับก๊อฟรีวิวนะครับนั่นคือช่องของก๊อฟขี้มือนะครับ ก็ฝากขอบคุณทุกคนนะครับ
โอ้ย
กราบพี่ครับกราบขอบคุณครับ กราบท่านผู้ชมครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอให้สุขสันต์วันปีใหม่ไทยสงกรานต์ปีนี้ปีโควิดนะครับทุกคน ขอบคุณครับ
ครับ